มาค่ะ มากิน <laughs> มากินแอปเปิลกันนะคะเนาะ เพราะเป็นแอปเปิลนะนี่มะม่วง มันจะเนื้อดูเนื้อมันก็รู้แล้วมันบ่แซ่บ เนื้อเหมือนมะม่วงเหี่ยวเลย <laughs>
ไหนให้ค่อยกินหน่อย มันบ่แซ่บเลยนะ
พี่อยากจะชิมใช่ไหมเดี๋ยว มันเป็นเหมือนมะม่วงเหี่ยว
เนื้อจะเหมือนแอปเปิลเลยเนาะ
มันบอมันไม่เหมือนแอปเปิลมันเป็นจืดๆเป็นยังไงไม่รู้บอกไม่ได้เรื่องเลย <laughs> ดูนะคะ FC ใหญ่ไม่อร่อยเลยมันเป็นยังไงไม่รู้
อืม อืม
บอแซ่บมันรสชาติแบบ เหมือน จะพูดว่ายังไงดีฮะ ผู้ใดก็จะไปซื้อมาปลูกเด้อพี่น้องมันบ่แซ่บบักม่วงอันนี้แหม จะเป็นยังไง จะว่าแอปเปิลก็ไม่ใช่ ไม่อร่อยมากเลย เอา ป๊าด บ่แซ่บเด้อพี่น้องเด้อคุณเม็ดก็ใหญ่ <laughs> เม็ดก็ใหญ่มากคุณนะเม็ดโกทรงกลมไหมนี่พี่ใหญ่เม็ดทรงอะไร ทรงอย่างเม็ดมันนี่
มันบ่แซ่บ อันนี้มันยังแซ่บกว่า
ไม่ได้เรื่อง
มันจืด
มันเป็นเหมือนกับ เป็นเหมือนเนื้ออะไรไม่รู้วะ จะว่าแอปเปิลก็ไม่ใช่ เป็นแบบ
มันจืด
รสชาติไม่กรอบ เหมือนมะม่วงเหี่ยวประมาณนี้เหมือนมะม่วงเหี่ยวใหญ่ คิดออกแล้ว เป็นเหมือนมะม่วงที่มันเหี่ยว บ่แซ่บพี่น้องมะม่วงพันธุ์นี้จ้างข่อยปลูกแล้วบ่ปลูก
มันไม่เปรี้ยวเนาะ
บ่ไม่เปรี้ยวแล้วก็เนื้อมันเหมือนมะม่วงเหี่ยวเนื้อนิ่มๆ
อันนี้มันยังออกรสเปรี้ยวอยู่
เหมือนกับเหมือนมันเป็นมะม่วงเหมือนมะม่วงไอ้คนไม่มีฟันหรือเปล่า <laughs> เป็นเหมือนมะม่วงคนสำหรับคนฟันไม่แข็งแรงเนาะ เป็นเหมือนมะม่วงเหี่ยวแดดนะแต่มันไม่ได้เหี่ยวมันสดๆอยู่นะนี่
มันจืด
มันบ่แซ่บเลยไหม ไม่อร่อยนะคะพี่น้อง FC ผู้ใดก็อย่าไปซื้อเด้อมันบ่แซ่บ อย่าเอามาปลูกเด้อ ไม่อร่อย พี่ใหญ่แต่ถ้าเอาไปยำน่าจะอร่อยอยู่มั้ง เอาไปยำใส่ เอาไปยำใส่พวกอันนั้นนะ ใส่พริกใส่เกลือใส่น้ำตาลนะเนาะ แต่ถ้าเรามากินแบบนี้มันเหมือนกับรสชาติมันไม่ได้เรื่องไม่ได้อะไรเลย ค่อยจะลองเอาไปยำดูก่อนนะ ยำมะม่วง ใส่ ยำมะม่วงใส่อัน ไม่เคยกินอะไรที่ไม่อร่อยขนาดนี้มาก่อน <laughs>
มันจืด
ปกติกินอะไรก็อร่อยนะคะ FC แต่กินอันนี้ไม่อร่อยเลย นั่นเลยไง รสชาติไม่ได้เรื่อง